สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับกัสนะครับนักเที่ยวอิสระนะครับ วันนี้ช่อง Camping Club Thailand เราก็มาอยู่ที่ทุ่งคาชุมพรนะครับ วันนี้เราก็จะมาพบกับพี่โจ้นะครับเป็นรุ่นพี่ของผมเองนะฮะพอดีเราผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะมาทักทายพี่โจ้เขาหน่อยนะครับ เพราะว่าได้ข่าวว่าโอ้โหมาซุ่มแอบเปิด การาจอยู่ที่ชุมพรนะฮะ เดี๋ยวไปพบกับพี่โจ้เลยครับ สวัสดีครับพี่โจัเป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับพี่
คร บสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ เราสบายดีครับพี่สบายดีครับ
วันนี้ขอมาเยี่ยมชม Thungkha-GarageCustom-Factory นะครับ
อ๋อยินดีครับพี่ยินดีครับ
เพราะว่าผมมาติดตามเฟซพี่มานานแล้ว
ครับผม
แล้วพอดีเห็นว่าพี่อะทำพวกรถ custom Harley เงี้ย
อ่าครับผม
แล้วแบบผลงานพี่อะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านก็เลยเนี่ยอยากมาดูด้วยตัวเองว่าเฮ้ยมันเป็นยังไง
อ่าครับ ครับครับครับยินดีพี่ยินดีครับ
ฮะ พอพอจะพาดูได้หน่อยไหมพี่ว่ามีมีตอนนี้มีโปรเจกต์อะไรบ้างที่พี่ทำอยู่
มีโปรเจกต์มีมี project car อยู่ตัวหนึ่งซึ่งเป็นรถของของทางทางผมเอง
อืม ครับ อ่าฮะอ๋อ
ก็เป็นรถโปรเจกต์ที่ทำทุกปีพี่
ครับครับ
แต่มันจะได้ทำแค่ประมาณปีละคันเนี่ยประมาณ
อ๋อโอเคเดี๋ยว
ทำไปทำเสร็จก็ขาย
ครับ
อ่า
พี่พาผมไปชมหน่อยได้ไหมฮะเป็นเป็นตัวอะไรเอ่ยครับ
อ่าได้พี่ได้ ได้ครับอ่าเนี่ยครับเหมือน
โอ้ว้าวอันนี้แบบ
ถ้าเป็นรถโปรเจกต์ก็ผมจะทำเป็น
ไม่เหมือนใครเลยนะเนี่ย
รถ custom
ครับ
อย่างนี้ก็คือ custom
อืม
ก็ Harley Harleydavidson
ครับ
แล้วก็เราก็มามาทำใหม่มาทำทรงใหม่
ครับ
เปลี่ยน part ใหม่อยากได้แบบไหนก็ใส่เข้าไป
อ่าฮะ
custom ไม่มีขีดจำกัดพี่ได้หมด
อืม ใช่ไหมฮะ
แล้วแต่ไอเดียเลย
อันนี้ frame อะไรครับผมอย่างนี้
อันนี้ใช้ frame ของอ่า Softail
Softail ครับ
เป็นเป็นรถเดิมเป็นเป็น Fat Boy
ครับ
Fat Boy Evolution หนึ่งเก้าเก้าแปด
อืม
แล้วก็ custom ใหม่ทั้งคันเก็บงานใหม่ทั้งคัน
ครับ อ๋อ
ก็จัดทรงอยากได้อะไรก็จับใส่เข้าไปตามจินตนาการของเราแล้วก็เก็บ
ครับ อันนี้ออกแนวอเมริกันเลยนะพี่แต่ละอย่างที่พี่แบบสะสมนี่คือแบบว่ามีกลิ่นอายของความเป็นแบบอเมริกันมากๆเลยนะฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ครับ อันนี้เก็บงานหมดแล้วรอรอ รอ step ต่อไป
ครับแล้วอะไรคือแรงบันดาลใจที่ให้พี่มาทำพวกงาน custom พวกนี้พี่เกิดจากอะไรฮะ
ผมเกิดจากจริงๆผมเป็นเด็กที่ชอบแต่งรถมาก
ครับ
ครับผมก็แต่งตั้งแต่ประมาณรถเล็กๆมาตั้งแต่สมัยรถเล็ก
อืม ครับ อืม
รถเล็กรถตั้งแต่สมัยเราเด็กๆเล่นเวฟแล้วเราก็เป็นคนชอบแต่งรถมาตลอด
ครับ อ๋อฮะ
ชอบรื้อเองทำรถเองรื้อเองถอดใส่เอง
ครับ ครับ
ใช่เป็นอย่างนั้นเลยครับแล้วก็มันเป็นสิ่งที่หยุดเราไม่ได้ละเราก็ชอบชอบชอบมันก็
อย่างนั้นเลย ครับ อืม
พอเราโตขึ้นมีกำลังที่จะเล่นรถ
ครับ ครับ
บิ๊กไบค์ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ครับ
ก็ผมก็เริ่มจากรถญี่ปุ่นเหมือนกัน
ครับครับ
เริ่มจาก Street อ่า One Can Yamaha เอส
อ่า
อาร์
อ่า
ก็ประมาณนั้น
ครับ
จนไต่ขึ้นมาเล่นถึงฮาร์เลย์
อืมอืม
มันก็เป็นจุดกำเนิดของผมเหมือนกัน
ครับ
อ่ามันคือความฝันของผมเหมือนกันฮาร์เลย์ก็ค่อยๆค่อยๆทำค่อยๆทำพี่แล้วก็จนมี
อืม
เพื่อนๆมี
เพื่อนชอบแนวแนวแนวนี้
พี่ๆใช่ครับ ก็มาให้ผมทำ
ครับอืม
อ่าก็ทำให้ทำได้ทำได้ก็ได้แล้วก็เราก็มีที่ปรึกษาในการทำรถ
ครับ ครับอ๋อครับ
เพราะเราไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับรถฮาร์เลย์เดวิดสันตั้งแต่แรก
ครับ แล้วส่วนพวก part พวกอะไรนี่พี่สามารถสั่งเองได้หมดเลยเหรอครับ
สั่งได้ครับสั่งได้มีทั้งเมืองมีทั้งเมืองไทยของคนที่เอามาขายแล้วก็มี
สั่งมาจากเมืองนอกเลยใช่ไหม เมืองไทยเมืองนอกฮะ อ๋อครับ
part ที่เราต้องสั่งนอกก็มีคนสั่งให้มี
อืม ครับครับ
ครับเมืองไทยอะไรมือสองที่นำเข้าญี่ปุ่นก็เยอะคนที่เอามาขายก็เยอะใช่
อ๋อก็เยอะ อืมอืม
แล้วก็ส่วน custom ก็จะใช้อะไรที่ modify ขึ้นเองก็เยอะพี่กลึงขัดตัดเชื่อม
ครับ โอ้
ทุกอย่างเราเราก็ modify เองเพราะว่าเราใช่เราใช้เครื่องมือเครื่องมือเหมือนในในเวิร์กช็อปก็จะมีเครื่องมือทำพร้อมทุกอย่าง
ทำได้หมดเลยนะ อ๋อ ครับ ครับ
งานเครื่องถอดประกอบเราก็ทำเองหมด จะตัดจะเชื่อม
อืม ฮะ
จะใส่จะ
ครับ
modify ชิ้นไหนจะสร้างงานชิ้นไหนมา เราก็ทำเองได้
ได้หมดเลยนะครับแล้วฝั่งนี้ล่ะครับพี่อันนี้คือรถขายแล้วไหมครับ
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
นี่ทำให้ขาย
เพราะว่าผม
อืม
หลักๆงานผมจริงหลักๆจะจะทำรถขายจะจะขายรถจะแต่งรถ
ครับ อ่า ฮะ ครับ
ซื้อมาขายไปก็เหมือนกับคล้ายๆกับ
ครับ โอ้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผมคือทำรถขาย
ครับ ทำรถขายเนาะ
อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลูกค้า
ครับ
ตั้งแต่งาน service
ครับ
custom อ่า rebuild ใหม่
อ่าฮะ
ผมจะถนัดแบบทำรถเก่าให้เป็นรถใหม่
ครับ อ่าฮะ ครับ
โดยการเก็บงานแบบรื้อทั้งคันก็ได้เก็บงานทั้งคันแล้วแล้วแต่งบประมาณของลูกค้าว่าลูกค้าต้องการเก็บ
อืม ครับ ครับ
อ่าประมาณไหน
แต่ละคันของพี่นี่คือรายละเอียดนี่แบบดีมากเลยฮะ
อ่าใช่ครับอันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากพี่พวกนี้มันรถรถที่มาสภาพดีอยู่แล้ว
คือ อ๋อพี่ก็จะเลือกรถที่ว่า
ใช่ใช่ครับ
คุณภาพดีอยู่แล้วเนาะอืม
อ่าใช่ สภาพดีอยู่แล้ว
เพราะว่าถ้าที่ผมติดตามเพจพี่เนี่ยคือพี่เปิดแต่ละตัวเนี่ยราคาไม่ค่อยแพงนะถ้าเทียบกับแบบ
ใช่ครับถ้าเป็นรถสต็อกเนี่ยจะไม่ราคาจะไม่ไม่สูงมาก
เออ ฮะ ใช่เหมือนกับเพื่อนๆแบบซื้อไปอย่างเงี้ย
ใช่ครับไม่สูงมาก
ขี่สักปีหนึ่งเบื่ออาจจะขาดทุนแบบนิดหน่อยบางทีก็อาจจะแบบ
อ่าเธอได้ไหมอ่ามีบ้างพี่มีบ้างมีบ้างผู้เสพ
เหมือนฟรีนะบางบางตัวนะ
ผู้เสพผู้เสพมันมีขาดทุนบ้างใช่ครับมันก็ไม่ใช่พ่อค้า
อ่าฮะฮะ ครับพี่โจ้ผมมีหนึ่งคำถามครับพี่
ครับครับครับ
ไอ้ยี่ห้อที่พี่ใส่เนี่ยอะไรเป็นลูกลูกตานี่คืออะไรครับพี่เห็นเต็มเลย
อ๋อมันมัน มันมันเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นครับมันเป็นต้นกำเนิดจากญี่ปุ่นมันเป็นชื่อแบรนด์ว่ามูนไอ
ฮะ อ๋อ มูนอายอ๋อเหรอครับอืม
ใช่ครับมูนไอสำหรับผมก็คิดว่าเหมือนเหมือนสำนักแต่งอะไรเขาผลิตทั้ง part accessory อะไร
ครับ อืม อ๋อ
เสื้อผ้ารองเท้าหมวกแว่นตาถ้าสายคนเล่นชอบชอบก็
ครับ อืม ครับ
เสพกันก็เยอะอะไรเป็นของ custom ก็มีพี่
ครับ
อะไรรถยนต์ซึ่งเป็นล้อรถยนต์เป็นพวงมาลัย
โอ้โห
หัวเกียร์
อ่าฮะ
พรมปูพื้นกระจก
อืม
มันมีหมดมูนไอเขาทำหมด
ครับ ทำหมดเลย
สำนักนี้ดังพี่สาย custom ต้องรู้จัก
นะอ่า
ใช่ครับก็มันจะมี part ผมก็ชอบแต่งตัวใช้
อ่าดูวินเทจนะ
เครื่องตัวอะไรรถเราก็มีพี่อะไรรถแล้วก็เลือกเลือกบางอย่างที่เราจำเป็นต้องใช้ใช่ครับเลือกดูบางอย่างว่าเอ้ยมันชิ้นนี้มันเข้ากับรถเราไหมก็สั่ง
ครับ อืม ครับ อ๋อเดี๋ยวขอไปชมอ่าเวิร์กช็อปของพี่ได้ไหมครับ
ได้เลยครับพี่
ว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างนะฮะเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆไปชมกันนะครับ
ลุยเลย ลุยเลยครับลุยเลย
ว่าพี่โจวันทำอะไรบ้างนะฮะ
อืมนอนวันเหรอพี่วัน
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวห้องนี้คืออะไรครับพี่ขอแวะชมห้องนี้ก่อนนะ
อ๋อ
โอ้โห
ห้องนี้จริงๆมันมันมันเริ่มจากเป็นห้องจอดรถส่วนตัวผมนะ
ครับอืมขอเข้าไปดูหน่อยนะพี่
ใช่ครับแต่ตอนนี้เราขยายไปแล้วเมื่อก่อนเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
อ๋อ ก็คือแบบเก็บพวกอ
เข้ามาได้เลย
c เซสซอรี่
ใช่ใช่มันเอ่อ
เสื้อผ้าวินเทจนู่นนี่
ไม่เยอะพี่ไม่เยอะแล้วก็มีไว้จอดรถตอนนี้ก็ไว้จอดรถไว้ไว้โชว์รถไว้จอดรถโชว์ความสะอาด
ครับ ครับอือฮึ อ่า
ก็มีอะไหล่บ้างมีพวกอะไหล่แต่งรถผมที่ว่ามาเก็บเก็บพวกล้อรถอเมริกันพวกนี้ครับ
ครับ ฮะอืม ครับ ส่วนคันนี้คือไงพี่
อ่าคันนี้ถ้าคันนี้ถามคันนี้มันจะเป็น
ของพี่เองหรือว่าไงฮะ
อันนี้ของลูกค้าครับ
อ๋อ ลูกค้า
ใช่ของลูกค้าเอามา
ครับ
แต่งใหม่
อือฮึ
เก็บงาน
อือหือ
service เปลี่ยน part service ประเก็นน้ำมันเครื่องเปลี่ยนงานเก็บงานโครเมียม
ครับ อือหือ เนียบเลยครับ
ก็คือแต่งรถนะครับจัดทรงเขาเรียกว่าเราก็จัดทรงตามที่ลูกค้าต้องการให้เขาไป
ครับ โอ้ สวยจริงพี่ตัวนี้
ก็เราก็เราก็ช่วยดีไซน์เขาออกแบบแล้วก็ใส่ความละเอียดเข้าไป
ครับ โอ้
มันก็จะจิ๊กโก๋หน่อยครับ
โหเก็บรถลูกค้าห้องแอร์ดีแล้วครับเพื่อนๆดู
ใช่ใช่กับลูกค้าก็เก็บอย่างนี้เหมือนกันนะ
โอ้โห ดีมากฮะ
ดูแลดีครับพี่
ครับ โอเคเดี๋ยว
ลูกค้า
ขอไปดูเวิร์กช็อปนะพี่
อ่าโอเคโอเค
ขอชมหน่อยเวิร์กช็อปเป็นไงบ้าง
ครับครับ
โอ้ ตรงนี้ เงาวับเลยครับนี่
อ่าครับผม
อันนี้ทีมงานกำลังทำความสะอาดอยู่นะรถมาใหม่แล้วพี่หรือว่าไงตรงนี้
อ่าอันนี้รถรถเอามารถรถรถขายครับพี่แล้วก็
อืม
เรา
ครับ
ทำการ service แล้วก็ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการทำล้างทำความสะอาด
ครับ ฮะ
อีกล้างขัดทำความสะอาด cleaning ก่อนที่เราจะจะเปิดขาย
อือหือ ครับ
อ่าครับ
เงาวับจริงๆ
ก็ทำแบบนี้ทุกคันพี่สะอาดทุกคันครับออกไปก็
ครับ สวยสวย
ปิ๊งปิ๊งทุกคัน
ตัวนี้รุ่นอะไรนะครับพี่
อ่าตัวนี้เป็น Harley Davidson Fat Boy ครับ
Fat Boy อ๋อ
Fat Boy ปีสองพันแปด
ครับ คือถ้าผมเนี่ย อยากเข้าวงการฮาร์เลย์มือใหม่นะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นแบบอย่างเงี้ย ต้องตั้งงบไว้เท่าเท่าไหร่พี่
อย่างนี้รถมือสองถ้าเป็นตัวนี้เลยก็ประมาณห้าแสนปลายพี่
ครับ ฮะ อืมครับ
ห้าแสนปลายปลาย
ดูน่าจะขี่ง่ายด้วยนะ
จัดไฟแนนซ์ได้ใช่ครับสดก็ได้ไฟแนนซ์ก็ได้ผมบริการไฟแนนซ์มีใช่ผมจัดไฟแนนซ์เองอยู่แล้วครับ
ครับ อ๋อพี่มีบริการไฟแนนซ์ด้วยนะครับ โอ้โห ครบวงจรในที่เดียว
ครบวงจรเลยครับ
โอเค เดี๋ยวไปดูเวิร์กช็อปกันนะฮะ เพื่อนๆมาดู
ได้
ข้างล่างนะครับ เวิร์กช็อปอลังการมากเลย
ได้
โอ้โหอันนี้นะครับเพื่อนๆ
เดินเล่นก่อน
ดูนะฮะ
เดินเล่นก่อนครับ
เหมือนอยู่อเมริกาเลยครับ
ว้าว
นี่ Thungkha-GarageCustom-Factory นะครับ อันนี้เหมือนโรงงานย่อมๆเลยนะพี่ โห นี่พี่ทำมากี่ปีเนี่ยทำไมแบบเครื่องไม้เครื่องมือ
ก็ ผมทำมาเข้าปีที่หกแล้วครับตอนนี้
เยอะหมดเลย ครับ โอ้ ที่ผมสังเกตนะฮะเพื่อนๆ ที่ไม่เหมือนที่อื่นนะ คือมีความสะอาดมาก ระเบียบเรียบร้อยดูนะครับ แต่ละอย่างนี่เรียงไว้อย่างดี คือพี่มีแม่บ้านทำความสะอาดทุกวันไงฮะ
ได้
หรือว่าไงฮะ
ไม่ไม่พี่ทำกันเองกับน้องเพราะผมเป็นคนชอบอะไรที่มันสะอาดสะอาดอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ อืม
กวาดทุกวันพี่พื้นกวาดทุกวันทำงานเสร็จเครื่องมือต้องเก็บทุกวันความสะอาดสำคัญพี่เพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วพี่นะผมเป็นคนชอบความสะอาดอยู่แล้ว
ครับ อืมอืม ครับ มันดูเรียบร้อยสบายตาเนาะ
ดู คนดูดูออกดูง่ายๆพี่ดูจากรถดูจากอะไรที่เราใช้เนี่ย
เห็นแล้ว ครับ อ่าฮะ
เขาลูกค้าจะรู้เลย
แต่ละตัวนี่ของพี่นี่เนียบทุกคันเลยฮะ
ใช่ถ้าสะอาด เราชอบความที่มันเป็นระเบียบเรียบร้อยมันทำงานง่าย
ครับ ครับ
ลูกค้ามาเห็นก็ happy
happy ฮะ
อะไรรถเขาก็สบายใจไม่ถอดมั่วไม่ถอดปลอมแล้วก็
อืม ครับ อย่างนี้ก็คือเป็นอะไหล่ที่พี่ถอดมาจากคันนี้เหรอครับ ที่ก็อ๋อ
ใช่ใช่ครับใช่ก็รอประกอบกำลังตอนนี้ครับกำลังกำลังประกอบอยู่กำลังไล่ประกอบอยู่ใช่ครับ
ครับ คันนี้เป็นรถลูกค้าที่ว่าไงพี่ สั่ง
อ่า
สั่ง
อันนี้เป็นรถลูกค้า
ประกอบทั้งคัน หรือว่าไงฮะ
ส่งมา
ครับ
ส่งมา เก็บงานใหม่เขาเรียกว่าก็รีบิว
ครับ รีวิวทั้งคันเลยโอ้โห
ใช่รีบิวใหม่พี่เก็บงานใหม่ทั้งคันเลยครับ
ครับใช้เวลานานไหมพี่ถ้าทำแบบนี้
อ๋อนานครับนานผมนานอยู่แล้วเพราะว่าพี่ก็เห็นว่าหน้างานผมเนี่ย
ฮะ ใช่หูเพียบเลยรถ
มันแค่แค่คนเดียวใช่
ใช่
ทำคนเดียวสองคนนี้น้องช่วยทำคนนึงมันก็
อืม ครับ ครับ
หน้างานผมก็หลายหลายอย่างพี่มันลูก
ครับส่วนลูกค้าเข้าใจใช่ไหมลูกค้าที่ส่งมาให้พี่เนี่ยคือรู้เลยว่า
ลูกค้าเข้าใจครับ ใช่ลูกค้าเข้าใจเพราะว่าเหมือนรถรถแบบเนี้ยมันกำหนดเวลายากพี่ผมก็ทำทำตลอดนะ
สไตล์ ฮะ
มีช้าบ้างเร็วบ้างก็ก็ทุกคัน
ครับ แล้วมาดูฝั่งนี้บ้าง
อย่างนั้น
อันนี้คืองานเก็บทั่วไปใช่ไหมพี่อย่างงี้
ใช่งานเก็บทั่วไปครับนี่งานเก็บสีเปลี่ยนเก็บสีเปลี่ยนซีลเก็บสีที่มันเป็นรอยถลอก
อ๋อ ครับ ครับ
ใช่ครับงานเก็บทั่วไปแถวนี้ก็งานมา service
one stop service เลย
ใช่มาเก็บงานเพิ่ม
พี่โจก็คือเครื่องมือพี่นี่ค่อนข้างครบเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ครับอ่าทำรถ
คือ
custom มันต้องมันต้องมันต้องใช้พี่
ครับอ๋อ มันต้องมันต้องมีเนาะ
มันจะเป็นต้องใช้ครับ
ครับ งั้นเราวิ่งไปโรงกลงโรงกลึงเสียเวลา
ทุกอย่าง เสียเวลาครับเสียเวลา
ทำเองเลย
ใช่ครับใช่
เออ พูดถึงแคมปิ้ง พี่ได้มีเวลาไปแคมป์ไหมพี่
อ่าผมชอบนะครับแต่ผมไม่ค่อยมีเวลาแคมป์เพราะว่าด้วยหน้างานด้วยลูกด้วยอะไรผมเลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปแคมป์มากเท่าไหร่
ครับ ฮะ อ่าฮะ ไม่เวลาไปแคมป์ไกลๆอย่างงี้ใช่ไหม
แต่ผมได้ข่าวว่าพี่ชอบแคมป์นี่
คือผมนี่สายแคมป์นะพี่ สายลุยเลย
อ่าพี่พี่สายแคมป์ใช่ไหม
เนี่ยกำลังหาที่ที่แคมป์อยู่พอดี
อ่างั้นมีพี่มีที่แนะนำที่มีครับมี
มีเหรอ โอ้โห
ก็ เอาเย็นเอาเอาเป็นเย็นนี้เลยแล้วกัน
เซอร์ไพรส์เลย ได้ครับ
นะเย็นนี้แล้วกันพี่เดี๋ยวผมพาไปบ้านสวนผม
โอ้
คือผมชอบแคมป์แต่แบบไม่ต้องไปไหนไกล
ครับ ก็ไปไกลนี่ไงที่ที่พี่แกบอกว่าไม่มีเวลา
ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยสร้าง
ใช่ครับ
สถานที่แคมปิ้งไว้
ใช่ใช่พี่ใช่สร้างไว้เลยครับสร้างไว้เลยก็
ที่สวนตัวเองเลย โอ้โห ครบจริงๆคนนี้
ต้อนรับเพื่อนพรรคพวก
ครับ
ใครเพื่อนเพื่อนมาจากต่างจังหวัดเนี่ย
อืม ครับ
ก็ ชิลแบบ
อืม
เหมือนเราได้ feel แบบได้แคมป์แล้วก็ไม่ต้องไปไกล
ฮะ สังสรรค์กับเพื่อน คุยกับเพื่อน
ใช่ครับปลอดภัย
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นครับ
สะดวกสบายปลอดภัยไฟฟ้าห้องน้ำมีเรามีครบเด็กๆลูกๆผมก็ชอบได้พักผ่อนได้เล่นมี
ครับ อืม ครับ อืมฮะ ครับ
ผมทำชิงช้าทำอะไรไปให้ลูกเล่นมีบ่อปลาเด็กๆก็ชอบอ่าเวลาเย็นเลิกงานพักผ่อนแล้วก็อยู่ข้างในแล้วก็ไปบ้างไม่ไปบ้างนะครับ
อ๋อ โอ้ ครับอืม ฮะ งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมบ้านสวนไร่พี่โจ้นะครับ
อ่า ครับ
โอเค ไปกันเลยครับ
ครับผม
อันนี้เรากางออนนิ่งเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็ กะว่านั่งเล่นหน้ารถบ้านอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวนี้ ไม่เน้นขนอะไรเยอะนะครับ เพราะว่า ชอบความเรียบง่ายฮะนี่ ติดน้ำแข็ง อันนึง เก้าอี้นั่งกับเพื่อนเนาะ จบ ชิวๆง่ายๆครับ เพราะว่าชุดครัวอะไรเราก็มีอยู่ในในรถบ้านอยู่แล้ว เพื่อนๆบรรยากาศที่นี่ดีมากเลยนะครับโหมีน้ำล้อมรอบแล้วแกบอกว่า มีน้ำผ่านตลอดปีเลยนะ แล้วก็อยู่เนี่ยท่ามกลางสวนยางที่มีแบบต้นยางห้อมล้อมตอนกลางคืนน่าจะเย็นอยู่อากาศน่าจะน่าจะหนาวสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ รถ Chevrolet จี ยี่สิบ ครับ Chevy Van จี ยี่สิบ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมแบบชื่นชอบมากเลยนะครับเพราะว่าชอบแต่เด็กแล้วเรามีความฝันที่อยากจะมีรถบ้านไว้ขับไปเที่ยวแบบว่าไปเรื่อยๆแล้วก็สามารถที่จะนอนบนรถได้ นะฮะ โอ้โหแต่ว่าของพี่โจ้นี่สภาพแบบว่า สภาพดีมากเลยครับเพื่อนๆดูดิ ภายในยังมีความแบบ เดิมๆอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นค่ายของเอ่อเทียร่านะครับ ค่ายเทียร่าของประเทศแคนาดานะฮะ ทำได้สวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆดูโอ้โห หาสมบูรณ์แบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับในประเทศไทย คันนี้น่าจะเป็นคันเดียวในประเทศไทยที่ผมดูแล้วรู้สึกว่า สมบูรณ์ที่สุดนะฮะ โดยเฉพาะพวกงานไม้อะไรเงี้ย ยัง original เลยนะครับแล้วคันนี้นะครับพิเศษตรงที่ว่าเป็นตัวท็อปสุดนะฮะมี moonroof นะครับโอ้โห นั่งไปดูวิวดูดาว ชอบมากนะครับตรงนี้ ปกตินะครับประตูฮะประตูของรถ Chevy Van รุ่นนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีเฉพาะด้านขวานะครับเพราะว่า เป็นรถอเมริกาเนอะเขาก็จะขับด้านซ้ายแล้วก็ประตูฝั่งขวานะครับ แต่นี่นะฮะคันนี้พิเศษมากๆครับ มีประตูสองฝั่งนะฮะคือสะดวกเลยสำหรับอยู่เมืองไทยเราสามารถลงทางด้านซ้ายได้เลยนะครับส่วนเบาะพวกนี้เนี่ยหมุนได้รอบทิศทางเลยครับเพื่อนๆโอ้โหสามารถที่จะหมุนแล้วมานั่งคุยกับ สมาชิกด้านหลังได้นะครับ ส่วนภายในก็เบาะหลังเนี่ยสามารถปรับเป็นเตียงนอนได้เลยนะฮะตัวนี้ล้ำสุดๆในในสมัยนั้นแล้วนะฮะความเก่าของรถก็น่าจะอยู่ประมาณสามสิบปีนะครับเพราะว่าคันนี้น่าจะประมาณปีหนึ่งเก้าเก้าสี่นะฮะเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะทำกับข้าวกันตรงนี้นะครับแล้วก็ดริงก์นิดหน่อยไม่มีอะไรมากฮะวันนี้แบบชิลๆมาแบบชิลๆนะครับ ไม่ได้แคมป์เต็มรูปแบบโอเคนะครับเพื่อนๆ Morning ครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเตรียมตัว เดินทางกลับกันนะครับ ก่อนกลับเนี่ยอยากไปเที่ยวประจวบอีกสักแมตช์นะครับอยากจะลองกางริมทะเลดูนะฮะ เดี๋ยววันนี้ก็มาเก็บเต็นท์ครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะไปนะฮะ นี่เก็บ awning นะ อย่างนี้นะครับ อ่า โอเคเก็บขาตัวนี้ครับไปก่อนนะครับ สไลด์ไปอย่างนี้จำได้ละ ง่ายมากๆเลยครับเพื่อนๆ awning ตัวนี้ ของ Dometic นะครับ ใช้ดีสุดๆ เขาจะมีที่เก็บของเขาตรงนี้นะครับ โอเคครับพี่โจ้
อ่าครับ
ทริปนี้เนี่ยพอบอกเลยว่าผมสนุกมากๆเลย
ครับผม
ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่โจ้นะครับแล้วก็ครอบครัวที่อุตส่าห์แบบเชิญผมมาไร่บ้านสวนของพี่เนาะ
ครับ ครับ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 ยินดีครับพี่ ครับ
อนาคตได้ข่าวว่าอยากจะเปิดเป็นลานกางเต็นท์หรือว่าไงพี่ตรงนี้
ใช่ใช่พี่ครับผมคิดว่าจะทำเป็นลานกางเต็นท์เล็กๆแล้วก็
มีโปรเจกต์ อ่า ครับอือฮึ
ง่ายๆ สไตล์แบบจุดพักรถ camper van ประมาณนี้มีห้องน้ำมีไฟฟ้า
อืม ครับครับ สายพวกสายคลาสสิกใช่ไหมฮะ
ใช่ก็อาจมีบาร์เล็กๆไว้นั่งดื่มประมาณนี้แล้วก็
อ๋อครับ ครับ ครับ
เนี่ยครับลานกางเต็นท์ก็เอาปรับ
ครับ
ภูมิทัศน์ข้างหลังสักหน่อยหลังบ้านสักหน่อยแล้วก็ทำเป็นลานกางเต็นท์มีห้องน้ำอะไรพร้อม
อ่า ครับ เมื่อคืนก็ที่เราแคมป์กันนะบรรยากาศดีมากนี่ขนาดแบบว่าหน้าร้อนนะครับกลางคืนนี่แบบโอ้โหรู้สึกว่าไม่ร้อนเลยมีลมผ่านตลอดตรงนี้
ใช่ใช่ครับพี่ใช่ครับมันจะเย็นหน่อย
ฮะ อืมอืม
ช่วงเวลาหลังสักสองทุ่ม
ครับ
อากาศมันจะเย็นเพราะมันเป็นช่องลมแล้วก็ต้นไม้กับน้ำมันมันก็เย็น
อ๋อครับ แล้วถ้าเป็นหน้าหนาวนี่คือไม่หนาวเลยฮะ
หน้าหนาวหนาวเลยครับ
หนาวเลยนะโอ้โห
หนาวเลยหน้าหนาวในนี้ feel ไม่น้องๆในภาคเหนือเลยครับ
ครับ
ตื่นเช้ามานี่หมอกเต็ม
อืม อ่าฮะ
สังเกตจากพี่สังเกตจากกลางผ้าใบไปกลางปุ๊บนี่คือ
ครับ นะเป็นน้ำค้างหยดเลย
น้ำหยดเลยนะ อ่าอากาศมันเย็นชื้นชื้นอยู่
ครับ ทริปนี้ผมได้ทั้งความสนุกสนานนะครับได้แคมปิ้งแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับฮาร์เลย์นะฮะเพิ่งรู้ว่าวงการฮาร์เลย์นี่มันกว้างมากเลยนะโอ้โห
อ่าครับกว้างครับพี่กว้าง
รู้จักกันทั่วเลยนะครับ เอฟ
ใช่ใช่
ซีพี่นี่รู้สึกว่ามาทั่ว
ทั่วครับก็
ทั่วไทยเลย
ทั่ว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 
นะครับเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆน้องๆนะครับอยากจะติดตามพี่ติดตามที่ไหนครับ
ติดตามผมได้ใน Facebook โจบับเบอร์แมน
ครับ
ใช่ครับเพจผมก็ทุ่งคากาลาด
ใช่เป็น ทุ่งคาการาดนะครับเพื่อนๆอยู่ที่ทุ่งคาชุมพรนะครับ
Custom Factory ใช่ครับ ใช่ทุ่งคาชุมพรครับ
ถ้าเพื่อนๆแบบว่าลงใต้มีทริปลงใต้แล้วอยากจะแวะทักทายพี่โจ้นะครับมาดูที่ garage workshop ของแกได้นะครับที่นี่ก็จะเป็นแบบว่าร้าน custom Harley นะครับ
ใช่ใช่ครับ
อันดับต้นๆของประเทศนะครับผมบอกเลยนะฮะโอเคไงก็ขอบคุณพี่โจ้มากนะครับทริปนี้ครับครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม ครับครับพี่ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ